สวัสดีค่ะ อยู่กับใบเตยกับรายการนาทีบันเทิงกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่เป็นแฟนของหนุ่มเตตะวันเตยเชื่อว่าคงจะเคยไปนิทรรศการภาพถ่ายของเขาเมื่อ สอง ปีก่อนกันแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ ปีนี้ค่ะเขาก็บอกว่าอยากจะจัดนิทรรศการภาพถ่ายอีกครั้ง แต่ว่าคราวนี้เป็นภาพจากกล้องฟิล์มของเขาเลยค่ะ
ผมก็อยากทำนิทรรศการภาพถ่ายจากกล้องฟิล์มอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะครั้งที่แล้วที่ที่ทำไปก็ได้เอาเงินแบบที่ประมูลรูปภาพอะไรเงี้ยไปบริจาคแบบช่วยเหลือแบบหลายมูลนิธิอยู่อะไรครับเขาก็อยากดูเพราะเขารู้ว่าเราเป็นคนที่แบบมีรูปอีกหลายรูปที่ของเพื่อนๆที่เรายังแบบไม่ได้โชว์ให้ใครเห็นอะไรเงี้ยครับหลายคนก็บอกให้โพสต์
อยากจะเห็นภาพถ่ายจากกล้องฟิล์มของเขากันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าจะจัดนิทรรศการนี้ขึ้นเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะนำข่าวมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ ส่วนปิดท้ายวันนี้จะพาไปดูความพยายามของสาวแนทอนิพรณ์นะคะ ในการมารับบทเป็นสาวใต้ ทั้งทั้งที่ชีวิตจริงของเธอเนี่ยเป็นสาวเหนือแต๊ๆเลยกะเจ้า
พ่อแม่หนุ่ยกลับมาแล้ว
พอแม้ หนุ่ยกลับมาแล้วสำเนียงใต้ดีมากเพราะว่าพี่หนุ่มจะเป็นคนสอนสำเนียงใต้เขา พอแม้หนุ่ยกลับมาแล้ว
เวลาสอนเขาตั้งใจมากนะเขาตั้งใจเขาก็อยากพูดอ่ะเขาอยากพูดทุกนั้นเลยเขาบอกพี่สอนหนูหน่อยคำนี้อะไรคำนี้อะไรใช่แล้วเขาก็ตั้งใจนะบางครั้งเขาไม่จำต้องเข้าจังหวะต้องเข้าจังหวะให้เขานะ ไปไหนมาไปไหนมาไปไหนมาแกเขาจะเขาจะเพี้ยนไปเลยอ่ะขอบคุณครับลุงขอบคุณครับลุงขอบคุณค่ะลุงคือเขาจะเพี้ยนตลอด
หนูดีไซน์ตัวละครก็คือว่าเราก็เหมือนเด็กภาคใต้แต่ว่าเราไม่ค่อยได้คุยภาษาใต้เพราะว่าแม่ก็พูดภาษาอีสานด้วย
อืม
อ่าแล้วพ่อพูดภาษาใต้พ่อกับแม่เขาเลยพูดภาษากลางกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบออกมาเล็กๆน้อยๆก็พูดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เพราะว่าเราไปเรียนกรุงเทพ
ถึงจะไม่ถนัดสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคะแนนความพยายามเนี่ยให้เกินร้อยไปเลยค่ะ อย่าลืมตามให้กำลังใจสาวเหนือคนนี้ด้วยนะคะ ในละครโนราสะออนค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของใบเตยแล้ว สวัสดีค่ะ